ครับ สวัสดีครับ ผมฮั่น the star ครับ หมายเลขสองครับ ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ ก็ ก็ มันรู้สึกดีใจมากครับ ก็คิดว่าเออทำให้มันเต็มที่ที่สุดดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คนดูเป็นคนตัดสินเอาอีกทีหนึ่งแนวเพลงที่ชอบก็จะชอบเพลงที่เป็น beat เยอะๆหน่อยอะครับ มีจังหวะเยอะๆ แล้วก็ เพลงที่ให้ความหมายแบบ ความรู้สึกที่ดีๆอะไรเงี้ยครับอีกหนึ่งครับ
กลัวไหมคนจะมองว่าเออเห็นเราเนี่ยเข้าออกตึกแกรมมี่บ่อยที่สุดแล้วในบรรดาที่เข้าประกวดทั้งหมด รู้สึกไหมว่าเขาจะแบบว่าเอ้ยเราเจนเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องเป๊ะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆ จริงๆก็คงมีหลายคนคิดนะครับ แต่ว่าพอได้มายืนมันก็คือความคนละความรู้สึกอะครับ มัน แบบแตกต่างกันคนละแบบเลยครับ
เต็งหนึ่งพี่โอปออะไรอย่างเงี้ยก็ทวิตถึงเรารู้สึกยังไง
อืมครับ
ก็ทวิตว่าเออรู้จักเราเคยเจอเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ก็เคยร่วมงานกับพี่ๆเขาเฉยๆครับ ก็ เคยสอนเต้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ผมให้หมายเลขสองก็ถ้าจะโหวตให้ผมก็กดดอกจันตามด้วยหมายเลขสองแล้วสี่สองสี่สองแปดเก้าเก้าครับ